ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเจอกันบ่อยนะจ๊ะพี่จ๋าช่วงนี้เนาะ มาจ้าร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋าทุนน้อยเนาะ วันนี้เจ๊ก็แบบเออวันอาทิตย์เนาะเจ๊ก็มาในเวลาบ่ายสาม ห้าสิบเออ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ก็จะมาทีหน่อยเพราะว่าเล่นได้เนาะแล้วก็กิจกรรมนะจ๊ะพี่จ๋าเจ๊ก็จะมีให้ในคลิปนี้เช่นกัน ก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าอย่าประมาทล่ะ ต้องแบบแนบหูฟังดีๆนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าอยากได้รางวัลเนาะก็เจ๊จะแจ้งรหัสภายในคลิปนี้เนาะไปจ้ะเล่นเกมก่อน อืมเอาอย่างเงี้ยก่อน นะจ๊ะก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะพี่จ๋า เออเหอะมาใบพัดใบใจดอกนี้ มาดูกันว่าช่วงบ่ายๆบ่ายสามเช่นนี้บ่ายสามจะสี่โมง Lucky Neko จะได้ไหมกับทุนร้อยห้าสิบบาทเนาะ ยังไงก็วันนี้เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะจ๊ะพี่จ๋านอนให้เต็มอิ่มแล้วพรุ่งนี้ลุยงานกันต่อ ยังไง ร้อยห้าสิบยังไงร้อยห้าสิบแรงมาไหมเอ่ยโอ้โห ใบพัดใบใจดอกนี้ยังไงจ๊ะ ใครที่แบบเอออยากดูทุนเยอะกว่านี้หน่อยห้าร้อยก็กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ก็แบบกว่าจะได้ก็ยืดเยื้ออยู่แต่ก็แบบเอามันอยู่จ้ะพี่จ๋าเนาะ มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของชิ้นนี้ เออเออเออ บอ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 ใช่บอใช่ อ๋อไปจ้าเป็นสามจ้า สิบโยไปก่อนจ้าวัดใจก่อนจ้าพี่จ๋า ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้เจเนด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋า ปาไพ่สิบสี่ ดอกนี้สีอืม เจมาปาเขาให้ ยังไงก่อน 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 อืม ไป สามสิบโยก ใครอยากดู Lucky Neko ทุนเท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกเจ๊หน่อย หรือใครที่มีทริคดีๆ สูตรดีๆ เวลาดีๆ เวลาเทพเวลาทองก็นะ เมนต์มาบอกเจ๊นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ถือว่าทำบุญทำทานแก่สัตว์โลก เออ ธรรมะละหนึ่ง อุ๊ย เออ ยี่สิบแปด ยังไง ยังไง ป้าบเขาให้ เออ ยังไงต่อ มาด้วยดอกนี้ เออ ยังไงต่อ แน่จริงก็ต่อไปจ้า จบ ห้าสิบสอง เออ อย่านะคะ อย่านะคะ อุ๊ย เข้าฟรีเกม พี่น้อง เบ็ดสามมา มาลุ้นกันว่าจะพอจะได้ไหมเนาะ พอแต่จะได้กับเขาไหมเนาะ ก็แบบ เออ ช่องทางใครอยากตามก็สามารถตามได้นะจ๊ะพี่จ๋า เจ๊ก็ไม่ได้งกไม่ได้หวงนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ แต่ถ้าใครมีทริคดีๆ หรือมีสูตรดีๆ ก็คอมเมนต์มาบอกเจ๊ด้วยเด้อพี่น้อง ถือว่าช่วยๆกันเนาะ ถามว่าเจ๊เล่นเซียนไหม ไม่ ไม่มีสูตร ไม่มีอะไรทั้งนั้น เล่นตามความรู้สึก มีได้มีเสียอีกเนาะ ปนกันไปจ้ะพี่จ๋าเนาะ ก็เป็นคนแบบชอบเล่นเกมนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เราก็ถือว่าอันนี้มันก็เป็นเกมอย่างหนึ่งนะ แต่ก็อย่าเล่นจนแบบเดือดเนื้อร้อนตัวล่ะ เล่นพอประมาณเนาะพี่น้อง เอาเงินเย็นมาเล่นนะจ๊ะพี่จ๋า เจ๊พูดประจำเลยว่าให้เอาเงินเย็นมาเล่น ไม่เล่นก็มาดู มาดูคลิปเจ๊นี่ ขายขำ คอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวระหว่างวันได้หมดว่าแต่ อื้อหือ ได้ตองหนึ่ง ตองหนึ่ง ฟรีเกมได้ตองหนึ่งจ้ะพี่จ๋า ไป เดินมาครึ่งทางแล้ว เคมา เจมา ไม่ถึงบาท สิบมา อืม ไม่ถึงบาทต่อ ดอกนี้ยังไง สามสิบเก้าบาท ปะจ้า กิจกรรมนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวเจ๊ก็จะมีให้อีกนะ ก็ติดตามช่องไว้นะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรม กิจกรรมก็แบบแจกคนละหนึ่งรางวัลเนาะ แบบถือว่าแบ่งปันคนอื่นด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า คนที่ได้แล้วก็พักก่อน ให้คนอื่นบ้าง พักก่อน จะเอาหมดได้ไง เออ เห็นใจคนอื่นหน่อยนะ ถือว่าช่วยๆกันนะจ๊ะพี่จ๋า ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ อุ๊ย ใบพัดไม่ใช่กับวาย สามสิบหก อื้อหือ ตื่นเต้นไว้ก่อน หนึ่งบาทยี่สิบ หมดรอบหมดรอบเป็นตาหมดรอบ โอเคจ้า มา มาแล้วจ้ะช่วงที่ทุกคนรอคอยกับรหัสนะจ๊ะพี่จ๋ารหัสกิจกรรมนะรอบนี้ก็ให้พิมพ์คำว่าเจนิด เจนิด ยู วาย เจนิด ยู วาย เจนิดเป็นภาษาไทยนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็ต่อด้วยคำว่า ยู วาย ภาษาอังกฤษนะจ๊ะพี่จ๋าเจนิด ยู วาย นะจ๊ะพี่จ๋าคอมเมนต์แรกเนาะก็รับ รางวัลไปเลยจ้าง่ายๆนะจ๊ะพี่จ๋าอย่าแก้ไขล่ะไปไปที่เบ็ดห้าก่อน ออโต้ไปเลยสิบโยก ค่อยๆไต่พอมันได้แล้วก็ค่อยค่อยๆไต่ โอ้ my god นะอย่าลืมร่วมสนุกกันนะจ๊ะพี่จ๋า ใครที่ได้รางวัลก็ดีใจด้วยนะ ไลน์แล้วก็อย่าอย่าลืมเจ๊ล่ะกลับมาดูคลิปเจ๊บ่อยๆล่ะ ถือว่าให้กำลังใจกันเนาะ ยังไงโอ้โหหนึ่งร้อยถ้วนเลยเหรอ ไปต่อจากนี้จังหน่อย หมดรอบหมดรอบ อุ๊ยมายี่สิบเอ็ด เออ ไปพัดไปจ่าย ปาไปสี่สิบ อืม มาเดี๋ยวลอง ซื้อดูสิอ๋อไม่เอาดีกว่าขอเป็นที่เบสซองนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เท่าไหร่โอเคไปลองดูนะจ๊ะ คันไม้คันมือเนาะรู้อยากรู้ว่าแบบ ทุนร้อยห้าสิบบาทซื้อในราคาร้อยห้าสิบบาทในช่วงเวลานี้มันจะได้ไหมเนาะ ไป ไม่ได้ก็อย่าว่าเจ๊เด้อแต่ถ้าได้ก็ดีใจกับเจ๊ด้วยเด้อ อื้อฮือ ช่วงนี้ก็แบบกินเงียบๆนะจ๊ะ ก็อยากจะรวยเงียบๆบ้างตอนนี้ก็แบบรอแค่รวยเงียบๆนะ รวยยังไม่ได้เลยแต่ว่ากินเงียบๆอะกินบ่อยแล้วว่าแต่ร้อยห้าสิบแล้ว ยังไงทำไมไม่เห็นยอดเลย อ้าวยังไงสู หมดรอบเฉย Oh my god ช็อตฟีลเวอร์ ฉันทำอะไรลงไป โอเค ปลอบใจตัวเองแล้วหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าก็ถือว่าแบบ อืม ขำๆเนาะ ขำไม่ไหวแล้ว ล่าสุดขำแห้งแทน นะ เฮ้ย ไปไปเป็นเลขมงคลต้องมาแล้วแหละ ออโต้วัดใจสิบโยกดูลายเกมไปก่อน ฟรีเกมก็ไม่แจก อ่ะดอกนี้ยังไงร้อยสี่สิบห้าบาท เออ ทดแทนเงินที่เสียไปเมื่อกี้นะร้อยห้าสิบ หรือว่า ไม่เป็นคนที่ถูกเลขแถมยังไม่เป็นคนที่ถูกใจเธออีก เอ้า ยังไง ชีวิตมันเศร้า เหล้าต้องเข้าแล้วแหละ จักโบก จักเป๊ก โอ้ my god ร้อยยี่สิบสาม ยืดเยื้อนะ เริ่มยืดเยื้อนะ เออเฮ้อ เจ๊ว่า ต้องเล่นเบ็ดน้อยๆแล้วแหละ ถ้ามันแบบยืดเยื้อเนาะ ขอเดินเบ็ดสองก่อน ไม่ดีกว่า เปลี่ยนใจ มา ต้องเลขคู่ ไป let's go เจมาไม่ถึงบ้าน ยังไงดอกนี้ต่อก็ไม่ได้ ต่อด้วย เอ เออ โคมแดงเจ็ดสิบสองเองเหรอ เจเอ้ย อุ๊ย สวย สี่สิบสาม อืม ถ้ามีแมวทองดอกเมื่อกี้นะ เป็นตาแจ่ม ดอกนี้ยังไง ป๊าบเข้าให้ ต่ออีก เออ สิบหกบาท คิวมาจ้า คิวมาจ้า ดอกนี้ยังไงจ๊ะพี่จ๋า ป๊าบเขาให้ เออ อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวระหว่างวันนะจ๊ะพี่จ๋านะ ถือว่า เออ คุยกันแก้เหงา สงกรานต์เล่นไหน อะไรทำนองนั้น ป๊าบ หมดรอบ หมดรอบ วายช่องสองดวกเข้าปั้น เออ แปดสิบหกบาท โอเคจ้า รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจเน็ตในรอบนี้ว่ายังไงเอ่ย แปดสิบหกบาทสี่สิบสตางค์จ้ะพี่จ๋า โอเค ย้ำคิดย้ำทำ มา ยังไงดอกนี้ แปด บาท ต่อด้วยเค เออ สี่บาทแปดสิบสตางค์ โอเคจ้า มาถึงช่วงที่สอง เบรกที่สองสำหรับรหัสมงคล พิมพ์คำว่าเจนิดต่อด้วย เอ็ม เอ็น เจนิด เอ็ม เอ็น เจนิด ภาษาไทยแล้วต่อด้วย เอ็ม เอ็น นะจ๊ะพี่จ๋ารหัสแรกก็เจนิด ยู วาย รหัสที่สองเจนิด เอ็ม เอ็น นะจ๊ะพี่จ๋านะ ขอให้คุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับนะจ๊ะพี่จ๋า เสียงแหบเสียงแห้ง ลองมา เออ ดอกนี้ยังไง อย่าไปยอม ต่อมา เอาอีก ไป อย่านะ อย่านะคะ อย่านะคะ เงินทองนั้นนั้นเป็นจริงธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้บอยเบน โอ้โห มา ดอกนี้ต้องจ่ายแล้วไหม สิบเก้าบาท คิวมา วายช่อง เอ้ย สี่บาทแปดสิบ เอต่อสิจ๊ะ ยังไง เออ คอมโบอยู่ ถามว่าคอมโบไหม คอมโบอยู่ แต่ตัวแพงไม่มา ตัวคูณก็ไม่ค่อยมีอีก เอามา เก็บเล็กผสมน้อยอีกแล้วจังหวะนี้ อื้อหือ ร้อยห้าสิบไปให้ถึงขอบฟ้า เออ มา ว่ายังไง สวย ห้าสิบเอ็ดบาท ต่อสิจ๊ะ อย่าไปยอมเขา เออ สิบเอ็ดบาท ยังไงต่อ เลิศ เลิศ มา เออ ห้าสิบสอง ขอแบบล้างตาได้ไหม แบบล้างตา อื้อหือ แตกแบบล้างตาสิเอ้ย ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนพระเอกของเจนิดในรอบนี้ มาแล้วจ้าพี่จ๋าว่ายังไง แปดสิบแปดบาทสี่สิบสตางค์จ้าพี่จ๋า มาเบ็ดห้าต้องเข้าแล้ว ค่อยๆไต่เบ็ดนะจ๊ะพี่จ๋าไม่ดีก็ปรับลงเนาะ มันปรับเปลี่ยนกันได้ เล่นเกมก็อย่าให้เกมเล่นเรานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ อย่าไปหงุดหงิดกับมันมาก อย่าไปใส่อารมณ์กับมันมากนะจ๊ะพี่จ๋านะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ มันได้แล้วก็ควรหยุด ถ้าไม่หยุดก็ถือว่าเล่นเกมเนาะ ก็ลุ้นๆกันไปนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ อาจจะไม่ได้ บางคนไม่ได้แล้ว โอ้โฮ หัวร้อน อากาศร้อนๆอย่างงี้อีก ยิ่งทำให้หัวร้อนไปใหญ่เนาะ ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่นะจ๊ะพี่จ๋า สติเท่านั้นสำคัญที่สุดกับชีวิต อุ๊ย เบ็ดห้าได้อยู่ เอาไป อื้อฮือ มาดอกนี้ ยี่สิบเอ็ด อื้อฮือ ถ้ามีแมวทองนะมึงเอ๊ย วันเสาร์ก็เหงาอยู่ มาวันอาทิตย์แล้วก็ยังเหงาค้างอยู่ อ้าว พอวันจันทร์ปุ๊บ ไปทำงานจ้า ตั้งใจทำงานจ้า อื้อฮือ วันอาทิตย์ก็แบบวันหยุดนะจ๊ะพี่จ๋า ใครไม่ได้หยุดก็น่าเห็นใจเขานะ จริงๆเจ๊ก็เกือบจะไม่มีวันหยุดเลยนะ เล่นเกมหมดวัน เออ มา ดอกนี้ โอ้ my god ใบบัตรใบใจ โอเค มา ถ้ามันได้แล้วก็รีบไต่นะจ๊ะพี่จ๋า ไป ต้องโยกแล้วแหละ สิบโยกปะวัดใจ วัดใจใครก่อน วัดใจตัวเองแล้วหนึ่ง ดอกนี้ สามสิบห้า ต่อด้วยดอกนี้ ยังไง สามสิบเจ็ดบาท หมดรอบ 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 หมดรอบเฉย อีหยังก่อน ไป สิบโยกอีก อื้อฮือ เต็มกราฟ สิบสามบาทเองเหรอ เอ้ย มามึงได้จริงเหรอ ไป ไปเบ็ดสิบแม่งเลย เคมา ยังไง โอ้โห ร้อยห้าสิบบาทเราก็มาไกลอยู่นะเนี่ย แต่ยังไม่แตะขอบฟ้าขอไปอีกสักนิดสักหน่อยนะ มีเวลาเหลือเฟือจ้ะพี่จ๋า ตานี้จบก็กะว่าจะไปทำกับข้าวแล้ว ข้าวเย็นต้องเข้าแล้ว เอา ยังไงเนาะ ไม่ช่วยชวงช่วยชีวิตเลยเหรอ เจมา วิแซลมอนมาดอกนี้ยังไงป้าเขาให้เก้าสิบบาทอ่า มาสิ เต็มกราฟสวยหนึ่งร้อยสิบบาทเออเลิศ มันต้องอย่างนี้สิจ้าพี่จ้า สองร้อยยี่สิบสี่บาทโอ้ my god เออมา บาปหนึ่งร้อยสามสิบอาเริร์อยู่ ใครที่แบบยังไม่รับชมคลิปที่แล้วก็กลับไปรับได้นะจ๊ะพี่จ๋ากลับไปรับอะไรก่อนกลับไปรับชมนะพูดไม่จบ พูดไม่หมดงับคำไม่หมด นี่ก็แบบอยู่ในช่วง หาเงินซื้อเครื่องฟอกอากาศอีกตัวนะจ๊ะพี่จ๋าฝุ่นเยอะไม่ไหว รักษาสุขภาพหน่อยช่วงนี้ เดี๋ยวป่วยมาเดี๋ยว เอฟ ซี จะคิดถึง เทมาปาบก็ให้ เออ ไปจ้า ยังไงต่อคุณได้ไปต่อคุณได้ไปต่อ ไหนดูซิออโต้สิบโยกไปเลย ไปเลยไปเลย หมดรอบหมดรอบ ปาบให้เออเฮ้อร้อยแปด ร้อยแปดว่าไงร้อยแปดว่าไง เจ๊แบบขอเติมไปที่เบ็ดสามบอไหว บอไหว บอไหว ทำไมมันรู้สึกว่ามันยืดเยื้อแล้วอ่ะ เฮ้อสองร้อยสิบหกบาทมา อยู่ประมาณนี้แหละ ทุนร้อยห้าสิบอยากแตะขอบฟ้า คิวมา เออ มาสิ ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ มาไม่พัดไปใจกับเคมา ไว้อีก เออ สองร้อยห้าสิบหก บาทเลิศ ไป เอาอีก สู้เขา สู้เขาสิวะ เจมา สองร้อยยี่สิบแปด บาท เลิศ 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 จะพาแบบพี่น้องไปแตะขอบฟ้ากันนะจ๊ะ ดอกนี้ยังไง ป้าบเขาให้ เก้าสิบหก บาท อื้อหือ เลขบ่มัก เลขบ่มัก เออ สวย ร้อยสี่สิบสี่ เลิศ เลิศ เอาอีก เอาอีก ดอกนี้มา ป้าบเขาให้ สองร้อยสี่สิบ บาทจ้ะพี่จ๋า สวยงามพระรามเจ็ดยอด เออ โอ้โห ได้พากมันกับเขาอยู่นะ แบบถึงไม่ลงอะไรเจ๊ก็แบบพูดมันไว้ก่อน เวอร์ไว้ก่อนนะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ให้กำลังใจตัวเองดีที่สุด ใครไม่อวย อวยตัวเองจ้ะพี่จ๋านะ คิดบวกเข้าไว้ อืม สามสิบ ต่อ สามสิบหก อีก สวยดอกนี้ สองร้อยแปดสิบแปด เอ้ย พี่น้อง ถึงร้อยห้าสิบ ถึงสองพันแล้ว โอ้ my god แตะขอบฟ้าสักที เอาลงแล้วล่าสุด มา ไม่ยอม ไม่ยอม เอายังไง เอายังไงก่อน เออ มา มาพอให้ เดิน เอาอีก จักนิดจักหน่อย ดอกนี้มา สิบหก บาท สวย เอาอีก ดอกนี้ อื้อหือ ยี่สิบสี่ บาทจ้ะพี่จ้ะ ไม่พันไปใจมา สวย ร้อยยี่สิบ บาท พัดความร้อนไปเลยจ้า ร้อยแปด บาทอีก เลิศ เออ ต้องอย่างนี้สิจ๊ะ มา รีบไต่ รีบไต่ รีบไต่มา เลขคู่ต้องเข้า อ้าว เลขคู่บ่หยุดมา ไม่พันไปใจ ร้อยยี่สิบ บาท เออ ดอกนี้ยังไง มาเขาให้ อือหือ ต่อสิจ๊ะ นี่แน่ สามร้อยหกสิบแปด บาท สวยจ้ะพี่ สวย ไปอีกจักนิดจักหน่อย อ่า อย่าลืมกิจกรรมนะจ๊ะพี่จ๋านะ คอมเมนต์คนแรกฟังแล้วรีบคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็รับรางวัลไปเลยง่ายๆนะจ๊ะพี่จ๋า คนที่ได้รับรางวัลเดี๋ยวเจ๊จะแบบจะทิ้งช่องทางติดต่อนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ อาจจะตอบช้าแต่ก็อย่าว่ากันนะจ๊ะพี่จ๋า เจ๊ไม่หายไปไหนแน่นอน เอ้า ล่าสุดคือเป็นจังสั่นไป สองพันกูลดไวแท้ไป ไปที่เบ็ดยี่สิบเช่นเคย ต้องไปให้ถึงขอบฟ้า ลงเฉยพี่น้อง มัวแต่พูดลืมตาดูอีกที โอ้ มัวแต่ดูเกมเมื่อกี้ กลับมาดูยอดเงินเงินลดฟูบ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ยอม อย่างงี้เจ๊ไม่ยอม มาคูณหก เออ ร้อยแปดสิบ เอาอีก แน่จริงก็เอาอีก เออ สี่สิบแปด บาทจ้ะพี่จ๋า เอามาวางยังสอง สิบแปด บาท ยังไงจ๊ะ สองร้อยสี่สิบหก บาท ไปต่อ อื้อฮือ ดอกนี้ยังไง ป๊าบเข้าให้ เออ สามร้อยเก้าสิบหก อีกนิดอีกหน่อย คิวมา เออ สี่สิบแปด บาทพี่น้อง ถึงแล้วแตะขอบฟ้าสักที <chuckles> ทุน ร้อยห้าสิบ อยากแตะขอบฟ้า สี่สี่สี่ โอ้โฮ เลขนี้เนาะ อื้อฮือ คิดดีไม่ได้เลย มา สู้เขาอีกจักนิดจักหน่อย พอจะเป็นพิธี อุ๊ย ได้โปรด scatter ลง bet ยี่สิบ ให้เถอะ เออ ลงไปเลยสิจ๊ะพี่จ๋า free game bet ยี่สิบ มา มาลุ้นกันจ้า bet ยี่สิบ free game จะไปในทางทิศไหน จะเกลือไหม หรือไม่ อาจจะไม่เกลือเนาะ นะ มองโลกในแง่ดีไปก่อน สวย หกร้อย เออ มันต้องอย่างงี้สิจ๊ะพี่จ๋า ต่อด้วยจบ อื้อฮือ สามสิบสอง เอมา ป๊าบ เก้าสิบหก เออ ไป ไปเลยจ้า รางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟจ้ะพี่จ๋า ดอกนี้ว่ายังไง ว่ายังไง mega เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท สวยงามพระรามเจ็ดยอด แต่ super mega ยังไม่เห็นเลยนะ อื้อฮือ แม่ง combo โอ้โฮ สวยนะว่าไป ไปต่อหรือพอส่ำนี้พี่น้อง ใบพัดใบใจ เออ หกสิบ ครึ่งทาง นี่ยังไง สี่สิบ สวย เอาอีก เอาอีก ลงมา ดอกนี้ยังไง ยังไง ยังไง ไม่ลง บอสเบรก เบรกไหม แมวทองลงอย่างเดียว ยอดไม่มี รอบสุดท้ายว่ายังไง อืม free game bet นี้ว่ายังไง สิบโยก สิบโยกนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท สวยงามพระรามเจ็ดยอด โอเคจ้า ใครไวไปก่อนเลย เจ๊ว่า เจ๊พอแล้วจ้า เพราะว่าแบบ เสียงแหบเสียงแห้ง ก็คือแบบสมควรแล้ว สมควรที่จะหยุดได้แล้ว เพราะว่ากลัวเล่นไปกว่านี้แล้วมันจะดูดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เพราะว่าแตะขอบฟ้าสักที เออ นะ กิจกรรมนะจ๊ะพี่จ๋า อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ก็ยินดีด้วยนะ คนที่ได้รับรางวัลนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ แต่อย่าแก้ไขนะจ๊ะ คอมเมนต์อย่าแก้ไข แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า คนที่ยังไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามก็ได้ถ้าชอบกันแล้วนะ ยังไงวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวไปทำข้าวเย็นก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนจ้าพี่จ๋า